วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ การทำเหยื่อ ตกปลาธรรมชาติสายขาว หรือปลารวมกันนะครับ อุปกรณ์ก็ มี หัวอาหารปลาดุก หรือหัวอาหารปลากินพืช 3 กำมือครับ แล้วก็นม ไอวี่ แล้วก็ กะทิ เทกะทิลงไปใน หัวอาหารปลาแล้ว แช่ไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ ให้เม็ด มันละลายนุ่ม แล้วก็นมครับ ลำ กับขนมปังครับลำ1ถุงขนมปัง1ถุงครับยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ เราสายประหยัด ตก ตามห้วย คลองธรรมชาติครับ เดี๋ยวสูตรนี้จะลองไปตกที่ อ่างหนองปลาไหล เดี๋ยวรอ อาหาร เม็ดตัวนี้ละลายก่อนนะครับ แล้วก็ลืมไปอีกอย่างครับ กล้วยดองที่เราได้ทำเอาไว้ นี่ครับ เริ่มมีน้ำแล้วครับ เดี๋ยวจะลองตักไปสัก1แก้ว เดี๋ยวจะ ทำให้มันละเอียดขึ้น ลืมเอาเครื่องปั่นมา ส่วนตะขอเบ็ด ผมจะใช้ 0.5 กับ 0.3 นะครับ คันเบ็ดก็ใช้ดราก้อน 10 ฟุต ครับหลังจากผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เริ่ม ละเอียดแล้วครับ แต่ก็ยังละเอียดไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าได้ บดเครื่องบดเครื่องปั่นนะเครื่องปั่นให้ละเอียดมันจะดีกว่านี้นะครับ หอม ตรงเนี้ย หอมหอมหอมนัวนัว หอมออกหวานหวาน เดี๋ยวจะ มาผสมกันเลยดีกว่า
ผมจะผสมก้อนอาหารไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเพิ่มดูหน้ากิน
แล้วก็เทไปเลยครับ แล้วก็ ขนมปังก่อนสักครึ่งห่อครับ ผมว่าจะไป ผสมที่หน้างาน แต่ มันน่าจะเป็นนะครับ เดี๋ยว เราใส่ไปสักหน่อยก่อนก็ได้ หอมมาก ผมว่าผม ไม่ถนัดผมใช้มือเปล่า ดีกว่า สิ่งสำคัญเลยนะครับ ในการผสม เราอย่าไปฉีดน้ำหอมหรือว่าทาครีมอะไร ล้างให้สะอาดก่อนครับ เพราะว่า ปลาเขาจะระแวง หอม สูตรน้าคนอื่น ยังไงไม่แน่ใจนะครับ ของผมจะ ผสมไว้ ทำเหมือนเป็นหัวนะครับ แล้วก็แบ่ง ไปผสมหน้างานอีกทีนึง อย่างเช่นพรุ่งนี้ผมจะไปผมก็จะเอาไปประมาณ ปั้นหนึ่งประมาณนี้ สักกำสองกำอะไรประมาณนี้แล้วก็ ไปเพิ่ม รำขนมปัง อยู่หน้างานอีกทีนึง
หอมมากเลยครับ
เสร็จแล้วผมจะ เอาใส่ในถุงไว้ครับ
สูตรนี้ถูกแล้วพอได้ตัว ไม่ครับ
นี่ครับ ขอบคุณที่รับชมคลิป นะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้ยังไงเดี๋ยว จะเก็บภาพบรรยากาศ ที่ใหม่ มาให้ดูด้วยนะครับ ว่าจะพอมีตัวเหมือนอยู่ที่บ้านหรือเปล่า ขอบคุณครับ